สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแสดงความยินดีกับ สอง พี่น้อง Marquez นะครับ กับชัยชนะกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นใน Sprint Race กันเมื่อคืนนี้มาช้านิดนึงนะครับ ไปติดภารกิจเรื่องของ ต้นไม้ของสวนของไร่อยู่นะฮะยังไม่เสร็จสิ้นเลยนะฮะก็ว่าจะไม่ไปแล้วล่ะว่าจะใช้เวลาเต็มที่กับสุดสัปดาห์นี้ในข้อมูลข่าวสารเรื่องของรถแข่งทั้ง เอฟ วัน ทั้ง MotoGP แต่ก็พอถึงเวลาอดใจไม่ไหวฮะยิ่งรู้ว่ามันฝนจะตกจะอะไรแล้วนะก็ต้องไปเคลียร์พื้นที่ไปอะไรกันอยู่ดีน่ามาช้าดีกว่าไม่มาครับ สองพี่น้อง Marquez ไม่ยอมแบ่งชัยชนะ Sprint Race ให้กับใครเลยนะ ก็เมื่อวานเป็นอเล็กซ์นะครับที่สามารถจะยับยั้งสถิติของพี่ชายเอาไว้ก็คือ Marc เนี่ยเขาชนะ Sprint มาหกสนามที่ต่อกันแล้วนะครับไล่ในสนามแรกที่บุรีรัมย์แล้วก็มาล่าสุดที่สนาม เลอมองในฝรั่งเศสแล้วก็มาที่นี่สนามที่เจ็ดเนี่ย นะครับตามจริงแล้ว สนามหกสนามที่ Marc เนี่ยกดชัยชนะไว้นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะนะครับถือว่าเยอะแล้วแต่ Marquez ผู้น้องก็มายับยั้งกันเอาไว้ในตรงนี้สถิติผู้ที่ชนะ Sprint Race มากที่สุดก็ยังคงเป็น Marc นะครับกับหกสนามแต่แน่นอนครับว่าเขายังมีโอกาสที่จะกลับมาสร้างสถิติผมหมายถึงว่าอาจจะชนะเจ็ด แปด เก้า สิบหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าจากนี้ไปมันยังคงเหลือการแข่งขันอยู่ตั้งสิบหกสนาม Marc ก็จะต้องไป reset นะครับใหม่ในสนามต่อไปก็คืออารากอนที่สเปนนะครับถือว่าเป็น home race ด้วยและก็เป็นสนามที่เขาประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในปีที่แล้วหลายคนยังพอจำได้กันใช่ไหมครับแต่แน่นอนนะครับว่ารอบนี้เราก็ต้องปรบมือให้กับผู้ชนะอย่างอเล็กซ์ Marquez นะฮะแล้วก็ Marc Marquez ก็มาคันที่สองก็ทิ้งพี่ชายไปก็น่าจะร่วมๆสามวินาทีนะครับแล้วก็ดิกเกียร์นะครับฟาบิโอ ดิจานาโนนะครับหมายเลขสี่สิบเก้าของ วี อาร์ สี่สิบหก ก็เป็นโพเดียมอันดับที่สามกันนะฮะ เราได้เห็นการต่อสู้ของ หลายๆคนหลายๆคันในเมื่อวานแล้วก็แน่นอนนะครับมีความดีใจนะฮะมีอะไรต่างๆมากมายที่เป็นโมเมนต์ดีๆเพราะว่าก็เป็นความสำเร็จของนักแข่งแต่ละคนที่มีอันดับดีๆมีคะแนนแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับแฟนๆของ Yamaha แฟนโดยเฉพาะแฟนๆของเสี่ยแฟบเนี่ยก็คงจะปวดใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะว่าเอ๊ะทำไมการต่อสู้ถึงออกมาในแบบนี้อุตส่าห์คว้าโพได้แล้วเป็นโพสามสนามติดเนี่ย พอแข่งปุ๊บแข็งแกร่งอยู่รอบเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ไหว นะครับ นักแข่งเองนะครับเห็นเขาบอกว่ามันมี ก็พยายามที่จะค้นหาคำตอบณณตอนนั้นหมายถึงว่าเขายังไม่รู้หรอกเพราะว่าพอแข่งเสร็จปุ๊บก็อาจจะออกมาพูดหรือมาบอกแต่เวลาผ่านไปเนิ่นนานหลายชั่วโมงจนป่านนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าทีมงานยามาฮ่าเนี่ยเจอกุญแจสำคัญหรือยังแต่ที่แน่สิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงของควาตาโร่ก็คือเอ่อเรื่องของการยึดเกาะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงของการลงสนามในรอบการก่อนหน้านู้นก็คือช่วงเช้าครับ ช่วงเช้านั้นควาตาโร่ทำได้ดีมากนะครับในฐานะหัวแถวในรอบ เอ พี สอง ความเร็วต่างมาได้แต่เขาบอกว่าพอเป็นช่วงบ่ายก็คือหมายถึงช่วงของการแข่งขัน sprint เนี่ย มันเรียกว่าการยึดเกาะในสำคัญเลย คืออาจจะมี aero ตัวใหม่มาหรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์ใหม่มาก่อนหน้านู้นเนี่ยแต่เครื่องมันก็โอเคนะครับเรื่องของ พละกำลังเรื่องของอะไรก็มาทำทำได้ดีขึ้น aero ก็เบานะฮะ นักแข่งเองก็ไม่มั่นใจว่า ด้วย aero ที่มันเบามันโฉบเฉี่ยวขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนมันติดไม้ติดมือขึ้นหรือเปล่าแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับกลายเป็นว่าการยึดเกาะ มันหายไปเยอะ ถ้าใครได้ดูจังหวะเมื่อวานโดยเฉพาะการที่ฉายออกมาข้างบนนะครับที่ถ่ายจากโดรนเนี่ยเราจะได้เห็นถ่ายจากมุมบนลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าจังหวะของการออกจากโค้งของยามาฮ่าเนี่ยเหมือนจะช้ามากเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาครับ เหมือนจะช้ามากนั่นก็เพราะว่าถ้าการยึดเกาะไม่ดีเนี่ยอยู่ๆไปเปิดคันเร่ง เร็วๆเปิดคันเร่งแบบแรงๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงฮะ ถ้ารถยึดเกาะไม่ดีการยึดเกาะด้านหลังไม่ดี โอเคละมันจะทำให้มันปัดมันหมุน มันเหวี่ยงคนนั่นเอง ก็เลยจะต้องแบบว่ารักษานะครับระดับความเร็วเอาไว้ไม่ให้มันเกิน limit ไม่ให้อะไรเพราะถ้าเกินไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการที่ผมบอกไปนะฮะอ่าก็คือนอกจากมันจะฟรีทิ้งไปหรือถ้า รุนแรงร้ายแรงจริงๆก็คืออาจจะมีอาการท้ายปัดอาการออกซึ่งรถของดูคาตินะครับก็จะไม่มีปัญหาในตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าภาษาบ้านๆเลยนะเหมือนบิดเป็นมาบิดเป็นมาไม่ต้องรอใช่ไหมฮะออกจากโค้งมาปุ๊บก็ส่งคันเร่งได้เลยรถไม่ต้องไปตั้งตรงอะไรมากมายนะฮะอันนั้นก็จะมีระบบที่ที่ดีกว่าชัดเจนอ่า แล้วก็เขาบอกนะฮะว่า รู้สึกหงุดหงิดมากโดยเฉพาะตอนที่อเล็กซ์ Marquez เนี่ยแซง ก็คือเป็นจังหวะที่เรียกว่าพอผ่านรอบแรกไปเนี่ยนะครับจะเข้าเส้นชัยจุดนั้นนะ มันก็เหมือนไม่น่าจะแซงแซงได้นะแต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงนะฮะเสี่ยแฟบก็บ่นมา แล้วเขาก็บอกว่าช่วยชีวิตการเป็นนักแข่งของเขาเขาไม่เคยแซงคู่ต่อสู้แบบนี้มาก่อนนะได้เลยนะไม่เคยทำได้ นั่นก็คือบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่า ยามาฮ่าจะต้องไปควานหาเรื่องของการยึดเกาะหรือว่า grip ยางนะฮะผู้บรรยายมักจะบอกเราว่า grip grip อะไรประมาณนั้นก็คือระดับของความหนึบของยาง อ่านะฮะที่มันจะเกิดขึ้นกันไป ในเมื่อวานนี้อย่างอย่างที่ผมผมเคยบอกเคยคุยไปใช่ไหมฮะถ้าหลายคนได้ฟังบทวิเคราะห์เนี่ยก็จะเอ่อบอกว่า อุณหภูมิมันค่อนข้างที่จะต่ำนะอุณหภูมิพื้น track เนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าองศาแล้วทีนี้มันก็ ทำให้ ยิ่งเย็นเนี่ยยางก็ยิ่งลื่นนะครับทุกคนนะครับยางก็ยิ่งลื่นไม่ใช่ว่าเฮ้ย อ่ามันร้อนๆเนี่ยยางหมดเร็วมันทำลายยางส่วนหนึ่งมันก็คือใช่อยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ร้อนเกินมันพอเหมาะมันก็จะเหนียวแต่ถ้ามันเย็นเกินนะฮะอันนี้มันก็จะจะลื่นนะครับ การยึดเกาะก็จะน้อยลงไปยิ่ง เอารถที่มันมีปัญหาในในเรื่องตรงนี้กันอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งสำคัญเลยใช่ไหมครับยามาฮ่ารวมทั้งแจ็คมิลเลอร์นะครับก็ร้อนแรงในช่วงแรกเลยนะ ก็ไม่ได้ห่างจากควาตาโร่เท่าไหร่แต่สุดท้ายก็แผ่วไปพร้อมกันนะครับพอรอบแรกผ่านไปแฟบก็ป้องกันตำแหน่งไม่ได้คนนั้นคนนี้ก็แซงเข้าไปดิกเจียแซงเข้าไป ดวลกับเปกโก้เออเปกโก้แซงเข้าไป โอ้นะครับหลายๆคนนะฮะแซงผ่านกันไปแม้กระทั่งมาโกเบเชกี้แม้กระทั่งโยฮันซาโก้ ตรงนั้นกันไปในขณะที่แจ็คมิลเลอร์ก็ป้องกันตำแหน่งไว้ได้ดีสุดเกือบอันดับที่เก้า นี่ก็คือเป็นเป็นคะแนนแรกของแจ็คในใน sprint นะฮะ โอ้ผ่านมาทั้งเจ็ดสนามเพิ่งจะเก็บคะแนนแรกใน sprint ได้ครับนักแข่งชาวออสซี่ครับ ในขณะที่ Honda ก็น่าเสียดายตรงที่ grid start ของโยฮันซาโก้อาจจะอยู่ไกลไปหน่อยนึง เมื่อวานนี้ความเร็วมีความเร็วมาเหมือนกับที่เจ้าตัวเนี่ยมั่นใจฮะก่อนหน้านี้ซาโก้มั่นใจครับว่าเขาน่าจะทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งแต่ grid start ถ้าขยับมาได้สัก สองสามลำดับเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่ มาโกเบเชกี้ก็ดีเกินคาดนะฮะอืมสนามนี้เป็นสนามที่รถอาปิเลียเนี่ยเข้าที่เข้าทางหมายถึงว่าไม่ใช่ตัวเขาขี่นะเป็นคนอื่นขี่เมื่อก่อนนะ แต่พอมาในตอนนี้ก็อาจจะมี story ให้ได้จดจำหลายอย่างเหมือนกันเบเชกี้นะครับ grid start ก็อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดแล้วก็ร่วงไปแล้วก็ไล่กลับมาไล่แซงกลับมาแล้วสุดท้ายมาจบอันดับที่สี่ได้เฉยเลย อ่าก็ถือว่าเป็นเป็นก็เรียกว่าการเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองให้กับอาปิเลียได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับในที่นี่ แล้วก็ เค ที เอ็ม บ้งมาตลอดเลยนะครับไม่ดีมาตลอดเลยทั้งสุดสัปดาห์ที่ลงสนามไปแต่สุดท้ายเปโดรคอสตานะครับก็สามารถที่จะเอาคะแนนมาได้สองแต้มนะครับจบอันดับที่แปดไปได้ในที่สุดก็ถือว่าโอเคนะครับยังพอให้ได้ชื่นใจนิดนึงวันนี้ก็เป็นวันเกิดของอาคอสตาด้วยนะครับผมก็ขอขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอวยพรวันเกิดให้กับเขาสุขสันต์วันเกิด ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ให้กับดาวรุ่งชาวสเปนคนนี้นะครับนักแข่งหมายเลขสามสิบเจ็ดนะของ เค ที เอ็ม Factory นะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีถือว่าเป็นนักแข่งที่อายุน้อยมาก มีแค่สองคนนะฮะในตอนนี้ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันใน MotoGP ก็คือเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเฟอร์มิน เดแกรก็อายุ ยี่สิบ ปีอ่าส่วนนักแข่งคนอื่นๆที่อายุน้อยสุดของ MotoGP เป็นไอโอกุระกับกับราอูล เฟร์นันเดสอันนี้อายุยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีนะฮะยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าเห็นไหมก็ยังคงมากกว่า อาคอสตาอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีกันเลยทีเดียว นะครับทุกคนเอาในเกมในคืนนี้จะเป็นอย่างไรจะออกมายังไงกันบ้างนะครับก็จะต้องลุ้นเรื่องของฟ้าฝนด้วยนะ ว่ามันจะเป็นไปในยังไงนะหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มมามามาลุ้นกันนะครับ หนึ่งทุ่มเสร็จปุ๊บก็ สองทุ่มต่อเลยนะครับฟอร์มูล่าวันที่ มอนติคาร์โลนะครับที่โมนาโก คือช่องทาง MotoGP เนี่ยสปอร์ตทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สอง ส่วนฟอร์มูล่าวันนั้นจะเป็น beIN Sport หนึ่ง ได้ grid start ไปเรียบร้อยนะครับเมื่อวานก็แสดงความยินดีกับแรนโดนอริสครับอ่าคว้า pole มาได้ปาดหน้าชาร์ลแคลร์เด็กถิ่นไปได้แบบสนุกเลยนะครับ ออสการ์เปียสตรีก็มาคันที่สามน้องเล็กนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนอังสุสิงห์ของเรานะครับนักแข่งสายเลือดไทยจากวิลเลียมส์หมายเลขยี่สิบสาม มาในคันที่สิบ ก็มีกติกานะครับว่าต้องบังคับให้ เข้า pit เนี่ยสองครั้งด้วยความสนุกเนี่ยมันจะช่วยได้มันจะแก้ไขปัญหาได้แค่ไหนยังไงกันบ้าง ก็ลองดูสองทุ่มไม่น่าจะไม่น่าจะทำให้ง่วงนะครับ ถ้าสี่ทุ่มเนี่ยไม่แน่นะที่นี่ก็ขึ้นชื่อลือชานะครับในเรื่องของ <laughs> ในเรื่องของหลายๆอย่างนะฮะที่มันอาจจะแซงกันยากนั่นแหละนะเป็น street circuit แคบๆกันไปอ่ะก็ค่อยไปลุ้นกันแล้วก็ Moto ทู อ่า Moto ทรี จะโผล่มาสองทุ่มครึ่งครับ ก็คงระหว่างการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนั่นแหละนะฮะ Moto ทรี เพราะว่าก็จะทำให้มันสลับกันบางคนอาจจะงงไงเอ๊ะ ปกตินะมันจะรุ่นเล็กกลางใหญ่ไม่ใช่หรือทำไมรอบนี้เนี่ยทำไมเป็นกลางใหญ่แล้วก็มาตบท้ายที่เล็ก ก็เพราะว่านี่แหละฮะถ้าเกิดว่าไปแข่งแบบปกติเนี่ยมันเวลามันจะชนกับฟอร์มูล่าวันมันจะเสียหายทั้งคู่ครับ จะไปมีผลนะครับกับ ยอดคนดู ส่งผลเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์ของเขาก็เลยจะต้องแบบว่าเคลียร์ให้มันอยู่ในเวลาที่มันไม่ไม่ตรงกันไม่ทับกัน อ่าก็จะเป็นไปประมาณนั้น คืนนี้นอกจากจะลุ้นเรื่องของฝนแล้วก็การยืนระยะยาวๆนะครับมันจะมีผลเพียงใด เราอาจจะเห็น Marc นะครับเอ๊ะทำไมถึงไล่น้องชายไม่ไหวจงใจไม่ไล่หรือเปล่ายังไง Marc ก็ทำสุดกำลังนะครับจนยางจะไม่เหลือเหมือนกัน อ่าดูคาติเองก็มีปัญหานะครับเปโก้อย่างเงี้ยเห็นปะเปโก้เนี่ยเจอฮอนด้าเจออะไรตีป้อมแตกกระจุยเลยครับ ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงแม้กระทั่งอาร์พิเลียด้วยกันอ่าของเบเจกี้นะครับเพื่อนเพื่อนกันเนี่ยก็ ไล่แซงกันไปแบบไม่ปราณีกันเลยทีเดียว นะรถของเปโก้ดูเหมือนจะ setting จะมีปัญหาเยอะพอสมควร ในขณะที่ Marc เองก็ฝืนก็ต้านไม่ไหวนะครับเรื่องของยางเรื่องของอะไรด้วยแต่คืนนี้เต็มๆ race ยาวๆเนี่ยนะครับอเล็กซ์เนี่ยฮะจะยังคงเหนียวยังคง ร้อนแรงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าน่าสนใจรวมทั้งยามาฮ่านั่นแหละครับที่เร็วเร็วอยู่แล้วครับในรอบเดียวแต่พอหลายๆรอบเนี่ยทำไมถึงมีปัญหาเรื่องของการยึดเกาะ ร้ายแรงขนาดนั้น เรียกว่าหลายชั่วโมงผ่านไปแก้ได้แค่ไหนยังไงกันบ้าง เค ที เอ็ม นะครับเปโดก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าก็สามารถที่จะลุ้นคะแนนลุ้นอันดับดีๆได้เหมือนกันแต่ถ้าคืนนี้ต้องคูณสองการแข่งขันเข้าไปเนี่ยจะไหวแค่ไหน รวมทั้งก้องสมเกียรติจันทรานะครับที่เมื่อวานนี้ก็ ออกสตาร์ทใน grid ท้ายๆแล้วก็จบอันดับสุดท้ายเหมือนกัน นะเห็นบอกว่าอาการปวดเรื่องของ arm pump นี่ก็อาจจะยังยังไม่ได้หายสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่รถก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ก้องจะขยับเวลาได้ดีขนาดไหนก็ต้องไปลุ้นไปรอเชียร์กันย้ำนะครับว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า น โมโต ทู ครับ แล้วก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งทุ่มตรง MotoGP หลังจากนั้นก็ไปดูฟอร์มูล่าวันต่อเลยนะครับที่ช่องช่องบีสปอร์ตหนึ่งนะช่วงสองทุ่มครับ อ่าหลังจากนั้นสองทุ่มครึ่งก็มาดู โมโต ทรี ใครมีสองจอก็จัดกันไปได้นะครับทุกคนอ้าวฟ้าฝนก็คงจะถล่มหลายพื้นที่เลยครับบ้านผมเมื่อวานนี้ก็มาวันนี้ก็อยากให้มาอยู่เพราะว่าต้นไม้เพิ่งปลูกเสร็จอยู่ฝั่งโน้นต้องการน้ำต้องการฝนต้องการความชุ่มชื้นเป็นอย่างยิ่งหวังว่าน้องฝนจะมาในที่นี้นะครับแล้วเราค่อยไปลุ้นกันส่วนจะคุยกันหลังเกมในการกิจกรรมไลฟ์สดตรงไหนนะครับจะเป็นที่นี่หรือว่าจะเป็น Facebook ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนขอไปที่มาช้ามาสายสวัสดีครับ